สวรรค์เก้าชั้นฟ้า ประตูแห่งปริศนา เหนือฟากฟ้าที่ไม่มีวันสิ้นสุดคือนครเมคินเมืองของเหล่าเทพผู้สูงส่งดอกไม้ทุกต้นผลิบานเป็นสีชมพูระเรื่อราวท้องฟ้ายามรุ่งสาง เหล่าเทพบุตรล้วนรูปงามเหล่าเทพธิดาล้วนงามเกินพรรณนา เจ้าเมืองผู้ทรงฤทธิ์มีพระธิดาทั้งเก้าดุจอัญมณีประดับสวรรค์ และผู้เป็นดั่งไข่มุกล้ำค่าคือมานิกาน้องสาวคนสุดท้องผิวขาวราวหิมะดวงตาเปล่งประกายดุจดวงดาวแต่หัวใจกลับรักการผจญภัยไม่ฟังคำตักเตือนของผู้ใด สะพานต้องห้าม วันหนึ่งมานิกาเดินเล่นตามลำพังจนถึงสะพานไม้ประกายที่ทอดข้ามทะเลเมฆไปยังทิศตะวันตก ปลายสะพานมีประตูคริสตัลส่องแสงเย็นเยียบราวน้ำค้างผู้เฝ้าประตูในเกราะสีเงินก้าวออกมาขวางทาง ห้ามผ่าน เขาเอ่ยสั้นๆดวงตาแข็งกร้าวดุจศิลา เหตุใดจึงห้าม มานิกาถาม แต่คำตอบที่ได้คือความเงียบ นางกลับไปถามพระบิดาเจ้าเมืองเพียงตรัสว่า ลูกเอ๋ยหากก้าวผ่านเจ้าจะเสียใจไปชั่วกาล เสียงนั้นทั้งอ่อนโยนและเด็ดขาด แรงดึงแห่งกรรม แม้ถ้อยคำเตือนจะก้องอยู่ในใจความอยากรู้อยากเห็นกลับรุนแรงขึ้นทุกขณะ คืนนั้นเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงเมืองสวรรค์สว่างด้วยแสงเงินทุกเทพบุตรเทพธิดากำลังสวดมนต์สร้างบุญ เงียบสงบไร้ผู้คอยเฝ้าประตู มานิกาเดินกลับไปยังสะพานอีกครั้ง เมื่อถึงประตูคริสตัลลมเย็นพัดแรงขึ้นราวกับกระซิบ มานิกายอดรัก มาหาข้า เสียงนั้นแผ่วหวานแต่กังวานลึกราวกับลอดผ่านกาลเวลาเข้ามาในจิตวิญญาณ นางยืนชะงักหัวใจเต้นแรงความทรงจำบางสิ่งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเริ่มก่อตัว เป็นภาพเลือนรางของโลกที่ไม่ใช่สวรรค์ การก้าวข้าม แม้รู้ว่าต้องห้ามแต่มานิกากลับยื่นมือไปสัมผัสบานประตู ปลายนิ้วแตะคริสตัลเย็นเฉียบสายฟ้าแห่งแสงไหววาบรอบตัวนางได้ยินเสียงเหมือนหัวใจอีกดวงเต้นประสานกับตน ประตูค่อยๆแยกออกเสียงลมราวหมื่นวิญญาณพัดผ่าน ขณะที่แสงขาวพร่างพราวพุ่งออกมา นางก้าวเท้าผ่านไป ทันใดนั้นภาพของเจ้าเมืองปรากฏขึ้นกลางท้องฟ้าเหนือสะพาน ดวงเนตรเปล่งประกายเศร้าลึก ถึงเวลาของเจ้าสินะ กรรมเก่าจะนำพาไปยังหนทางที่แม้ข้าก็เอื้อมไม่ถึง มานิกาสูดลมหายใจลึกแสงรอบตัวสว่างจนดวงตาไม่อาจลืมได้ และในวินาทีก่อนที่สติจะเลือนหาย เธอได้ยินเสียงเรียกอีกครั้ง เรารอเจ้ามานานแล้ว เมื่อเธอก้าวผ่านประตูโลกทั้งมวลก็พลันเงียบงัน และแล้วทุกสิ่งดับวูบเหลือเพียงเสียงลึกลับก้องในห้วงมิติ เบื้องหลังประตูนี้เจ้าจะพบใคร หรือบางทีอาจเป็นสิ่งที่เจ้าลืมไปตั้งแต่แรก ประตูปิดลงตามหลังเธอด้วยเสียงสะท้อนกึกก้อง สะพานไม้ประกายกลับเงียบราวไม่เคยมีผู้ใดผ่าน ไม่มีใครบนสวรรค์รู้ว่ามานิกาก้าวไปสู่อะไร หรือใครกันแน่ ที่กำลังรอคอยอยู่ในความลึกล้ำของมิติที่ไม่มีผู้ใดเอ่ยนาม
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ชอบกันไหมคะ ถ้าชอบฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ